สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกทุกท่าน นะครับ มาพบกันอีกแล้วกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค นะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ฝึกคิดฝึกคำนวณนะครับ ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่กัน นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูสูตร สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ หรือว่า สาม ตัวบนนั่นเองภาษาบ้านๆที่เราเรียกกัน นะครับ แล้วก็มาดูสูตร สอง ตัวล่างรัฐบาลกันด้วยนะครับ ทั้ง สอง สูตรเลยครับนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่กัน นะครับ อันนี้ถ้าเราชอบ นะครับ ในแต่ละงวดนะครับเราเราคิดออกมาแล้วจะได้งวดละ สาม ชุดจะมีชุดหนึ่งที่ออกนะครับ ตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานั่นเองแบบนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาก็จะมีเลข สาม สาม หก อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการคำนวณตัวเลข สาม ชุดนะครับ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หรือว่า สาม ตัวบนนั่นเอง นะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ นะครับ ช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับผม ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณตัวเลขนะครับ เราจะมาดูเลขสรุปก่อน นะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น นะครับ หรือว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูคลิปการคำนวณนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ เลขที่เราวิเคราะห์ได้หลักร้อยจะเป็น เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง และนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนั่นเอง นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ จะมีวิธีการตัดตัวเลขนะครับ หลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว นะครับ แล้วเลขชุดนี้นะครับ จะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานั่นเอง นะครับ แล้วถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ สงสัยการคำนวณทุกอย่าง เราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ เบอร์นี้ นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ของเรานั่นเองนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ จุดไหนตรงไหนไม่เข้าใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ นะครับ หรือจะโทรมาคุยกันก็ได้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับ เรามาดูการคำนวณตัวเลขกันนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ สักสองงวด นะครับ ทุกคนก็น่าจะทำตามได้ทำเองได้ นะครับ แล้วท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีการฟันธงวันที่ หนึ่งสิงหาคมให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สอง ท้ายหนึ่ง สอง นะครับ นี่จุดที่เราต้องนำมาคำนวณนั่นเอง นะครับ เวลาวางตัวเลขหนึ่ง สอง ห้ามสลับกันนะครับ สูตรของเรานะครับ จะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องตั้งทุกหลัก นะครับ เลขนำโชคตัวนั้นก็คือเลขห้านั่นเองนะครับ ตั้งแบบนี้ ตั้งเลขห้าทุกหลักเลยนะครับเลขห้า เลขห้านะครับ แล้วก็เลขห้านั่นเอง ตั้งแบบนี้ นะครับทีนี้สำคัญที่จุดที่เราจะนำตัวเลขมาคำนวณนะครับเราไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับให้ทุกคนสังเกตที่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับในหลักร้อยตรงนี้ แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบวกกัน นะครับดูแค่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับจุดเดียวนะครับอันนี้คือหลักร้อยนะครับ หลักสิบให้ไปดูที่หลักร้อยหลักสิบตรงนี้ของรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบตรงนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนนะครับ ดูที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับให้ไปดูที่ หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับตำแหน่งนี้ให้ทุกคนบวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าสามตัวไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับวิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เลขสี่ตัวนี้มาตั้งได้เลย นะครับสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์มาตั้ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้าก็มาตั้งนะครับเลขสี่มาตั้งได้เลยนะครับ ห้าบวกสี่จะได้เก้ามาตั้งตัวนี้ หนึ่งบวกหนึ่งจะได้สองก็มาตั้งตัวนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน นะครับสี่บวกห้าจะได้เก้านะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับบวกได้ตัวเดียวนะครับแล้วเราค่อยเพิ่มแต้มไปทีละตัวนะครับ หก เจ็ดแล้วก็แปดให้ครบห้าตัวแล้วก็หยุดแบบนี้ นะครับหลักสิบเช่นกันนะครับ บวกร้อยมาลัยนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกสี่ได้เก้า ศูนย์บวกเก้าจะได้เก้านะครับเก้าเป็นศูนย์นะครับศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้นี่จะเป็นหลักสิบ นะครับหลักสุดท้ายนะครับเราจะฟันธงรอไว้เลยนะไว้เลยนะครับเลขจะมีแค่สามตัวเท่านั้นเพราะเราจะสรุปเลขแค่สามชุด นะครับให้บวกร้อยมาลัยเช่นกัน แบบนี้เก้าบวกห้าจะได้สิบสี่นะครับ ห้าบวกสองได้เท่ากับเลขเจ็ด บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวที่ว่านี้นะครับให้เรายืดแต้มไปสามตัวจะเป็นตัวตั้งไว้เลยนะครับหลักหน่วยได้หนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสอง สองเพิ่มเป็นสามแบบนี้ นะครับให้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับทีนี้ฝั่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับหลักละห้าตัวนี้เราจะเลือกมาหลักละตัวเท่านั้นมาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับให้เราตั้งเลขห้าคือเลขนำโชคของเรา นะครับตั้งเลขห้าได้เลยนะครับเลขนำโชคของเรา นะครับตัวที่จะมาบวกกับห้านะครับฝั่งหลักร้อยงวดนี้บวกกันได้ห้า ฝั่งหลักสิบบวกกันได้ศูนย์นั่นเอง นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับวิธีการบวกกันนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ พอได้ศูนย์แล้วนะครับให้ทุกคนนับไปเลยนะครับห้าแต้มจะได้เท่ากับเลขห้านั่นเองเพิ่มไปห้าแต้มนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้าอันนี้ก็เพิ่มไปห้าแต้มเช่นกัน นะครับจะได้ศูนย์นั่นเอง นะครับนี่จะเป็นตัวตัดนี่ฝั่งนี้จะเป็นตัวตัดนะครับ เราไปเลือกคัดตัวที่ซ้ำกันออกมาระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ นะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด อย่างเช่นงวดนี้จะเป็นเลขห้า นี่คือที่เราฟันธงหลักร้อยในงวดถัดไป นะครับฝั่งนี้จะเป็นเลขศูนย์นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็นำเลขห้ากับเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ มาวางข้างหน้าหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สองแล้วก็ ห้าศูนย์สามนั่นเอง นี่คือเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงลอตเตอรี่ในงวดถัดไป นะครับ วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับคำนวณออกวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับงวดนั้นออกมาห้าศูนย์สามนั่นเองเห็นไหมครับ ห้า ศูนย์และก็สามนั่นเองหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้จะมีเลขสามอยู่ตัวหนึ่งแบบนี้ นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคำนวณตัวเลขอีก นะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้องตามที่ผมแนะนำนะครับโดยเฉพาะเลขหน้าเลขท้ายนะครับห้ามสลับกันแค่นั้นเอง นะครับเราก็ตั้งเลขห้าเอาไว้ นะครับเป็นเลขนำโชคของเราตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า เลขห้าแล้วก็เลขห้านั่นเอง ตั้งเอาไว้เลยนะครับทุกหลัก นะครับทีนี้ตำแหน่งที่จะบวกกับเลขนำโชคของเราใช้จุดเดิมในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยบวกกัน แบบนี้ นะครับฝั่งหลักสิบก็ไปดูที่หลักร้อยกับหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วดูเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบตรงนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนไปบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ นะครับแล้วก็ดูหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับ ดูยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ ส่งให้ทั้งหมดเลยนะครับสูตรสามตัวสองตัวให้หมดเลยนะครับ ไปเลือกลอตเตอรี่เอาไว้นะครับผม วิธีการตั้งเลขแปดมาตั้ง สามบวกเก้า สิบสองนะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับเลขเจ็ดก็มาตั้งนะครับ สี่บวกสามได้เจ็ดตรงนี้บวกตัวเองนะครับได้สิบแปดก็คือแปด ทีนี้เราก็มาบวกร้อยมาลัยกัน แปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับครบห้าตัวเราก็หยุด หลักสิบก็เช่นกัน นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองเพิ่มเป็นสาม สามเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ห้าตัวเราก็หยุด นะครับส่วนหลักสุดท้ายหลักหน่วยเราจะฟันธงแค่สามตัวรอได้เลยนะครับ ก็คือบวกร้อยมาลัยเช่นกันนะครับเจ็ดบวกห้า สิบสองนะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม ตัวเดียวที่เราได้มาก็คือเลขห้านั่นเอง นะครับห้าเพิ่มเป็นหกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ดแบบนี้ เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับเลขจะมีสามตัวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยมาตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวนะครับเราก็ตั้งเลขห้าก็คือเลขนำโชคของเรานั่นเอง ตั้งเลขห้าแบบนี้ นะครับ ทีนี้จุดที่เราจะมาบวกเลขห้านะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนงวดนี้บวกกันได้แปด นะครับฝั่งหลักสิบบวกกันได้สามนะครับ ตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับเดี๋ยวใครชอบ คิดคำนวณตัวเลขเดี๋ยวจะบอกให้ว่า วิธีคิดคิดยังไงนะครับ บวกกันนะครับได้สิบสามก็คือสามนะครับบวกไปห้าแต้มอันนี้น่าจะเข้าใจนะครับได้แปดนั่นเองนะครับ ตัวนี้บวกกันได้แปดนะครับบวกไปห้าแต้มจะได้สามนั่นเอง นะครับบวกให้ถูกต้องนะครับนับให้ถูกต้องห้าแต้มนะครับ ตัวที่เราเลือกออกมานะครับหลักร้อยก็จะมีเลขสามนั่นเองที่ ซ้ำกัน นะครับ หลักสิบ ก็จะมีเลขสามเช่นกันนะครับซ้ำกันนะครับเราก็เลือกเลขสาม สามตัวนี้ เอาไปวางข้างหน้า สาม สามนะครับ สามแล้วก็สามนะครับ แบบนี้ งวดละสามชุด นะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมคำนวณออกวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับงวดนั้นกองสลากเข้าตักเข้าตวงมาก็คือเลข สาม สาม หกนั่นเองนะครับงวดที่เพิ่งออกไป นะครับ แบบนี้เราฟันธงถูกต้องนะครับสาม สามแล้วก็หกนี่คือตัวที่ถูก นะครับลอตเตอรี่ที่เราเลือกออกมาเราก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับสามตัวข้างหน้า นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านๆมานั่นเองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้ทุกคนได้คิดคำนวณได้ นะครับผมทีนี้ทุกงวดตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะฟันธงหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวไปวางข้างหน้านั่นเอง นะครับทีนี้ที่มาทำให้ดูตรงนี้นะครับผมไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นนะครับ เฉพาะใครที่ชอบคิดคำนวณตัวเลขนะครับไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงลอตเตอรี่ นะครับถ้าสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ก็ แอดไลน์มาหาผมได้นะครับตามเบอร์นี้แหละ นะครับที่ผมบอกเอาไว้นะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเอง นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือใครอยากจะโทรมาพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับสนใจอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับคิดคำนวณด้วยตนเองได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับเรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเราคำนวณจากวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับที่ออกสาม สาม หกนะครับ เลขก็ไปออกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคืองวดหน้าเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง นะครับสูตรนี้มีทางเดินที่ดีนะครับถูกมาโดยตลอดเราถึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไว้พิจารณานะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งและหลักสิบหลักหน่วยบวกกัน วงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยกับหลักสิบรางวัลที่หนึ่งและก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง วงไปที่เดิมหลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งนั่นเองตัวนี้บวกกันแล้วตัวนี้อย่าลืมนะครับ บวกตัวมันเองเข้าไปด้วย นะครับแต่ทีนี้สูตรที่ผมส่งไปผมจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ สามมาตั้ง นะครับสามบวกหนึ่งได้สี่ สามบวกสามได้หกนะครับเลขสองมาตั้ง สามบวกหกได้เก้านะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยแค่นั้นเองอันนี้คงจะพอเข้าใจนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับ แปด เก้าบวกให้เหลือตัวเดียวนั่นเองค่อยเพิ่มแต้มเป็นแปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง นี่คือหลักร้อยวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ได้หนึ่ง ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งและก็สองนี่คือหลักสิบนั่นเองนะครับ เราไปดูหลักหน่วยนะครับเราฟันธงตัวไหนนะครับสามตัวนะครับฟันธงรอได้เลยนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับห้าบวกสองได้เจ็ด สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับสองเพิ่มเป็นสามแบบนี้ เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับเพราะฉะนั้นตามสูตรแล้วนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเวลาเราไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ให้ติดหลักหน่วยไว้ที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพราะสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองมีโอกาสถูกรางวัลต่อเนื่องได้ นะครับ ทีนี้หลักร้อยหลักสิบล่ะ นะครับหลักร้อยหลักสิบวิธีการตัดตัวเลขเราก็ตั้งเลขห้าก่อน นะครับตั้งเลขห้าก่อนแบบนี้ ตั้งเอาไว้นะครับ เราจะเลือกตัวไหนนะครับตัวนี้มีวิธีบวกนะครับตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้มจะมีตัวหนึ่งนะครับภายในห้าตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียว หลักสิบก็เช่นกันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับภายในห้าตัวนี้ ที่ซ้ำกันนะครับเรามาวางข้างหน้าตัวนี้ เรามาวางข้างหน้าตัวนี้ วางไว้ทั้งสามหลัก นะครับก็จะได้เลขตัวเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสามตัวบนนั่นเอง สามชุดแบบนี้ นะครับนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับแต่ทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมจับคู่ให้ดูเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่คือหลักร้อยนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่คือหลักสิบ และหนึ่ง สอง สามที่เราฟันธงหลักหน่วยก็จะเป็นตัวนี้ นี่คือโครงสร้างทั้งหมด นะครับ ถ้าเราจะเลือกแค่สามชุดออกมานะครับหลักร้อยจะมีตัวเดียวหลักสิบมีตัวเดียวเราต้องรู้จุดนี้ สูตรที่ส่งไปให้จะมีคำตอบในนั้นเลยนะครับผม นี่คือข้อมูลงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับผม ทีนี้เรามาดูสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเวลาเราคิดเราคำนวณออกมาแล้วนะครับจะได้ตัวเลขทั้งหมด สามคู่เช่นกัน นะครับสี่สองก็ถูกนะครับสามหนึ่งก็ถูก แปดเก้าก็ถูกและสองหนึ่งก็ถูกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับให้ทุกคนได้คิดเป็นทำเป็นนะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคจะได้มีความมั่นใจที่จะเสี่ยงในงวดถัดไปนั่นเองหรือว่างวดหน้าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ทำตัวอย่างให้ดูสองงวดก็พอ นะครับแล้วจะมาดูวันที่หนึ่งสิงหาด้วยจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ สองตัวรัฐบาลนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับมีแค่สองหลัก แต่ว่าเราตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขนำโชคของเราต้องตั้งทุกหลัก ตั้งเลขห้าไว้ นะครับตำแหน่งจุดในการคำนวณนะครับจะไม่เหมือนกันกับสูตรสามตัวนะครับ สองตัวรัฐบาลหลักสิบให้เราวงไปที่หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าและหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือฝั่งหลักสิบนะครับ ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ นะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่เลขท้ายครั้งที่สองนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยตัวนี้ หลักหน่วยตรงนี้ให้บวกตัวมันเองเข้าไปด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับทีนี้เรามาตั้งตัวเลขกัน นะครับเลขสองกับเลขสี่มาตั้งตัวนี้ แล้วก็เลขสี่นะครับ หนึ่งบวกสามได้สี่ก็มาตั้ง ตรงนี้บวกตัวเองได้เท่ากับเลขสิบสองก็มาตั้ง นะครับ วิธีการบวกก็ร้อยมาลัยเหมือนเดิมนะครับ สองบวกห้าจะได้เจ็ด ห้าบวกสี่ได้เก้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก หกเพิ่มเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าแล้วก็เป็นศูนย์นั่นเองเลขจะมีห้าตัว นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงเหมือนกับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับสี่บวกห้าจะได้เก้านะครับห้าบวกกับสองได้เท่ากับเลขเจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขสิบหกก็คือหก พอได้หกแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มครั้งละสามแต้มได้เก้าและได้สิบสองแบบนี้ นะครับ เลขชุดสามตัวจะเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม แต่สูตรนี้สองตัวรัฐบาลจะเพิ่มครั้งละสามแต้มนั่นเอง นะครับผม ทีนี้ฝั่งหลักสิบเราจะฟันธงมาแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับมาวางข้างหน้าตัวนี้ เราก็ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้าไว้ นะครับอีกตัวหนึ่งที่จะบวกกับเลขห้างวดนี้บวกกันได้แปด นะครับบวกกันได้แปดนะครับเวลาบวกกันห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับ ให้บวกห้าแต้มนะครับก็จะได้แปดทำคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับแล้วเราเลือกตัวที่ ซ้ำกันออกมานะครับฟันธงไปที่หลักสิบ เราก็แค่นำเลขแปดตัวนี้ไปวางข้างหน้า ไปวางข้างหน้า ก็จะได้งวดละสามชุดเหมือนกับสามตัวนั่นเอง นะครับสิบหกมิถุนายนออกวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขที่ออกคือแปดเก้า นะครับแปดเก้านะครับแบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับหวังว่าคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคำนวณอีกนะครับเราก็นำข้อมูลที่กองสลากเขาตักมานะครับ ตั้งเลขห้าได้เลยนะครับเป็นเลขนำโชค ตั้งไว้ทั้งสองหลักนะครับเลขนำโชคตั้งเข้าไป นะครับ จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับไปดูที่หลักสิบบ้างนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบนั่นเอง นะครับไปดูที่หลักหน่วยบ้างนะครับวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูที่เลขท้ายครั้งที่สองหลักหน่วยตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปตัวนี้สำคัญนะครับต้องจำให้ดี นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรที่ผมส่งให้ผมจะมีเขียนกำกับอยู่แล้วว่าตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปทุกคนจะได้คิดง่ายทำง่าย นะครับสามกับเจ็ดนะครับมาวางได้เลย สามกับเจ็ด สามบวกแปด สิบเอ็ดคือหนึ่ง ตรงนี้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ก็มาตั้ง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัยนะครับห้าบวกสาม สามบวกห้าได้แปด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับ แปดบวกสองได้สิบคือศูนย์ ศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสามแล้วก็เป็นสี่แบบนี้ หลักสิบจะมีเลขอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยเราจะฟันธงออกมาแค่สามตัวเท่านั้น นะครับหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ ห้าบวกสี่ได้เก้า หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับ เพิ่มสามได้แปดเพิ่มสามได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับหลักหน่วยจะเพิ่มครั้งละสามแต้มฟันธงไปเลยนะครับสามตัวนี้ นะครับถ้าจับคู่กันเนี่ย นะครับสิบห้าคู่นะครับถ้าจับคู่กันนะครับถ้าเราไม่ตัดหลักสิบนะครับ แต่ถ้าเราตัดหลักสิบก็จะเหลือแค่สามชุด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนะครับงวดนี้บวกกันได้สองนะครับ แล้วเราก็บวกกันนะครับห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองก็คือสองนั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขฟันธงมาแค่ตัวเดียวคือเลขที่ซ้ำกัน นี่จะเป็นตัวที่เด่นที่เราเลือกออกมา เราก็นำมาวางข้างหน้านะครับเป็นสองห้า สองแปดและก็สองหนึ่งนั่นเอง งวดละสามชุดนะครับ หนึ่งกรกฎาคมออกวันที่สิบหกกรกฎาคมงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองสองหนึ่ง นะครับใครรับชมคลิปงวดที่ผ่านมาคงจะพอจำได้นะครับสอง และก็หนึ่งนั่นเอง หลักหน่วยเราฟันธงถูกต้องนะครับห้าแปดหนึ่งออกไปที่เลขหนึ่ง นะครับผม นี่คือข้อมูลตัวอย่างในงวดที่ผ่านๆมาที่เราทำให้ดูให้ทุกคนได้คิดและเข้าใจในการคำนวณตัวเลขนะครับ ทีนี้งวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นเลขตัวไหนบ้างทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้ นะครับทำให้ดูก่อนออกนะครับ แต่ตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะครับเป็นแนวทางให้ทุกคนได้มีความมั่นใจในการที่จะไปเสี่ยงในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ แอดไลน์เข้ามาศูนย์ แปด แปดนะครับ หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนั่นเองนะครับผมส่งไปให้มีทั้งสูตรสามตัวและก็สองตัวนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับผม ต่อไปมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมนะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดนี้ออกสอง หนึ่งออกไปแล้ว นะครับเราก็ตั้งเลขห้าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งเลขห้าแล้วก็ตั้งบวกไว้นะครับฝั่งหลักหน่วยก็เช่นกัน จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับไปดูที่หลักสิบก่อน หลักสิบครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหน้ากับเลขท้ายคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูที่หลัก ครั้งที่สองเลขท้ายนะครับหลักหน่วยตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป นะครับตำแหน่งทุกจุดนะครับที่เราวงเอาไว้นะครับ เป็นจุดที่ขยันออกนะครับ เป็นจุดขยันออกนะครับตัวเลขจะออกในตำแหน่งนี้ทุกงวดเลยแต่แต่เราต้องนำมาคำนวณให้เป็นแค่นั้นเอง นะครับ เลขสามนะครับแล้วก็เลขสองนะครับ หกบวกสองได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก นะครับเราก็บวกร้อยมาลัยถ้าเราไม่บวกร้อยมาลัยก็จะไม่ได้เลขในงวดถัดไปนะครับ สามบวกห้าได้แปด ห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าทำให้ดูก่อนออก มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้นี่คือข้อมูลวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเองคืองวดหน้า หลักหน่วยเราฟันธงตัวไหนไปดูนะครับได้สิบสามนะครับได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ได้เท่ากับเลขสี่นะครับ สี่เพิ่มสามจะได้เจ็ดเพิ่มสามได้ศูนย์นั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลหลักหน่วยวันที่ หนึ่งสิงหาคมนะครับอันนี้เพิ่มครั้งละสามแต้ม นะครับเวลาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะครับถ้าชอบสองตัวรัฐบาลนะครับเลือกเอาไว้หลักหน่วยสี่ เจ็ด ศูนย์นั่นเอง นะครับส่วนหลักสิบนะครับ จะมีตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกห้าแต้มจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ซ้ำกันกับเลขห้าตัวนี้ เราก็นำมาวางข้างหน้า แบบนี้ นะครับสูตรผมจะส่งไปให้นะครับใครที่อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเอง นะครับสูตรสามตัวก็ส่งไปให้ด้วย คือตัวนี้เราก็จะได้รู้ว่าตัวนี้บวกกันยังไงนะครับเลือกตัวไหนออกมาแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลักสิบก็เช่นกันตัวเดียวตัวนี้จะมีคำตอบมาวางข้างหน้า นะครับส่วนสองตัวรัฐบาลก็เช่นกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา มาวางข้างหน้า รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับชอบแนวทางการคำนวณตัวเลข นี่คือความจริงที่เราสามารถที่จะ คิดเองทำเองได้วิเคราะห์ด้วยตนเองได้ นะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายนะครับทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับสามตัวก็เช่นกันนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย ทุกจุดนะครับจะมีบอกทุกคนสามารถคิดและทำเองได้ นะครับส่วนตัวเลขนะครับถ้าใครสามารถที่จะไปเสี่ยงทั้งหมดได้ก็ตามนี้นะครับนี่คือสูตร นี่คือตัวเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือว่าสามตัวบนนั่นเอง นะครับ นี่คือสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับหรือว่าสองตัวล่างนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราดึงออกมาจะมีแค่สามชุดนะครับ สนใจนะครับสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับวิธีการคิดสามตัวสองตัวนะครับศูนย์ แปด แปด สอง หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้รายละเอียดการรับสูตร นะครับหรือใครอยากโทรก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรมาคุยกันก่อนได้ นะครับทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับสูตรตัวนี้ตัวไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เขาตักเข้าตวงมานะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ